สวัสดีค่ะ ค่ะปุ๊กไม่ได้มาทุ่งนา เป็นอาทิตย์เลยนะคะ หญ้าขึ้นอีกแล้วนะคะ หญ้าขึ้นอีกแล้ว ที่ปล่อยให้หญ้าขึ้นให้ข้าวขึ้นนี่ ให้ข้าวดีดมันขึ้นนะคะ เดี๋ยวค่อยคาดใหม่นะคะ ไม่งั้นมันไม่ตายนะคะ เวลาหว่านข้าวนะคะ ขึ้นเยอะมากเลย เสียงนก ฝนจะตกก็ไม่ตกนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดู ไอ้นี่เรื่อยๆนะคะ ที่แดด Google ตามมานะคะ Google ตามมาแต่ว่าปุ๊กไปตลาด ก็เลยส่งเขากลับบ้าน ทีนี้เขาไม่กลับนะคะ โดนหมาน้องหมาลุม มี2กลุ่มนะคะ วันนี้ Google โดนกัดน่าสงสารมากนะคะ เดี๋ยวปุ๊กพาไปดูนานู้น นานี้ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ค่ะ มีแต่ขี้แดดนะคะ ขี้แดดขึ้นเป็นฟองเลย พอไม่มาถ่ายแดดไม่ออกนะคะ พอมาถ่ายแดดออกนะจ๊ะ เมื่อคืนที่บ้านปุ๊กฝนตกนะคะ ฝนตกแรงอยู่นะคะ ช่วงบ่ายนี้ก็ตั้งเขามา แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ น่าจะตกตอนช่วงเย็นๆคนกลับบ้านนะคะ นกตีนเทียนร้องนะคะ หญ้าขึ้นเยอะมากเลย ทั้งหญ้าทั้งข้าว ปล่อยให้ขึ้นค่ะ นี่ก็ ขึ้นเพียบเลย ประมาณสัก2 อาทิตย์เองนะคะเนี่ย บรรยากาศทุ่งนาเขียวๆ ใครไม่รู้ก็นึกว่าปุ๊กถ่ายนี่ข้าวขึ้น หวานข้าวสวยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ข้าวดีดขึ้นค่ะ อ๋อ พ่อตัดหัวปีไปขายแล้ว อันนี้ นะคะ ปุ๊กต้องถ่ายเดินช้าๆ พอเวลาไปลง YouTube มันเร็วเร็ว ภาพเร็วมากเลย ที่ไปถ่ายตลาดนัดดอนหวายนะคะ ปุ๊กว่าปุ๊กถ่ายช้าแล้วนะ พอมาลงเร็วจังเลยอ่ะ ปุ๊กเดินเร็วที่แท้เดินช้ามากเลย ทำไมถึงเดินเร็วก็ไม่รู้ แดด อุ้ย โทรศัพท์ปุ๊ก ปรับแสงไปในตัว เขียวมาก ปุ๊กไม่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเนี่ย เพราะปุ๊กทำธุระกว่าจะเสร็จ อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์นี่แหละ นี่ก็หัวปี สวยมาก ดูเผินๆ ข้าวขึ้นสวยจังเลยนะคะ เราก็มาเดินผ่านกระต๊อบ กระต๊อบไป ก้มก่อน กระต๊อบมันต่ำ มาแล้วจ้า พื้นที่เดิมๆ แต่เวลาไม่เดิมนะคะ ปลาหมอฮุบ ปลาหมอฮุบ พอเวลาได้น้ำฝน ทุกอย่างเขียวสดงดงามหมดเลย ปลาฮุบกันนะคะ อันน่ะ อันน่ะ ปลาอะไรฮุบ ปลาหมอเป่า ปลาหมอเป่า ทำไมถึงไม่ทำนา ปล่อยนาว่าง ทำไม่ได้ค่ะ น้ำเยอะค่ะ น้ำมันเยอะ โอ้ยแหน่เยอะมาก ถึงเวลาปุ๊กได้ช้อนแหน่อีกแล้ว โอ้ยเสียงดังกันจังเลย ฮะ ร้องเอาอะไรกันจ๊ะ ไม่ได้มานานได้ยินเสียง ตกใจเปล่า ตัวอะไรอ้วนๆมายืนอยู่ตรงนี้ เหรอ ตัวอะไรอ้วนๆมายืนอยู่ตรงนี้จ๊ะ ไม่ได้เห็นนาน ไปหายไปนานนะคะ ตัวอะไรอ้วนๆวะ อุ้ยปลาฮุบ ปลาตัวใหญ่ฮุบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปลาอะไรเอ่ย บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ประมาณ ตรงๆเลยนะคะ บ่าย 3 โมง เพราะว่าปุ๊กออกมาตลาดเลย ก็เลยแวะนะคะ พูดผิดพูดถูก มาตลาดแล้วก็เลยแวะท้องนาเลยนะคะ มาดูบรรยากาศอันสวยงาม ผู้ใด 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 ผู้ใดมาเก็บอะไรผู้ใด เนี่ย บ้านปุ๊กนะ มันจะมีแบบ ไม่รู้ แขกไม่ได้รับเชิญน่ะ แขกไม่ได้รับเชิญมาเก็บอะไรก็ไม่รู้ เดินกันทางเป็นมันเลย พูดยาก เพื่อนบ้านพูดยากมาก เพื่อนบ้านเราพูดยากมาก พูดไทยได้แต่ทำเป็นไม่พูดนะคะ มันจะลักของปุ๊กไหม เดี๋ยวยืนดูก่อน ยืนดูก่อน พวกนี้ไม่แน่ใจ เอาเลี่ยงไป ไม่ นิสัยดีมาก แต่ว่าไม่รู้ไปเก็บอะไร แบ่งปัน แบ่งปันมากๆก็ไม่ดีนะคะ เคยตัว ปุ๊กให้ไปต้องเยอะต้องแยะมาก เขาก็ไม่ฟังกันนะคะบางทีอ่ะ กล้วยเกยก็มาตัดเป็นของตัวเองไปเฉย บ่นแล้วค่ะ บ่นแล้ว เริ่มบ่นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นอกจากที่ว่าปุ๊กห่างจากทุ่งนาไปประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ ค่ะ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ภาพบรรยากาศสวยๆ ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ ต้นกล้วยเขียวๆนะคะ ทุ่งหญ้าเขียวๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ